ฮ้ยเกียบเกียบวันนี้เอ้ยเป้ง กดเป้งไม่โดนกระโดดซับเป้งอ่าตั้งกันเลยก็แล้วกัน การเต้นรอเป้งอ้าวโดนเม็ดสวัสดีครับ ผมแบนสายชิวนะครับวันนี้ผมก็มันหนึ่งหนึ่งกับเพื่อนที่แบบ เออตั้งแต่สมัยเรียนประถมนะครับคือไม่ได้เจอกัน ไม่ได้เจอกันเลยแล้วก็ไม่ได้คุยกันเลย นานมากนะครับ เพิ่งจะมาได้คุยกัน จำเสียงกันแทบไม่ได้ครับเสียงแตกหนุ่มกันหมดแล้ว <laughs> เนี่ย วันนี้ก็ เหมือนโชว์เนี่ยแรงเนี่ย อ่ะเดี๋ยวผมจะไป ให้ดู ช่อง Galaxy เอฟ เอฟ อะไรนี่แหละครับเออเขาฝากโปรโมทช่องมาก็ไปติดตามช่องเขาด้วยแล้วกันนะครับอ่า ไปอยู่ในเกมเลยนะครับ ครับตอนนี้ เอาอู้อู้อุ้ยเพี้ยนเก่าตันมาเลยครับเพี้ยนเก่าปึ๊บ เอง แป๊บนึงแป๊บนึงเชิงตึงอยู่นะเนี่ยเชิงตึงอยู่นะ เชิงตึงอยู่นะเนี่ยโอ้ย โอ้อัดตัวอัดตัว <laughs> เฮ้ย โอ้ตึงอยู่นะครับเนี่ย เกมที่สองเป็นไงครับจังหวะนี้ ตัดมาแล้วครับ โอ้วิ่งเข้ามาแบบนี้ระยะใกล้ผมถนัดนะครับ เอาโดน เป้ง เฮ้ย เฮ้ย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  ยังไม่ทันยังไม่ทัน โทรศัพท์ ต้องผิววันนี้ รอ เป้ง อุ๊ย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 พันยาก่อนได้ไหมเนี่ย พันยาก่อน มาแล้วไม่ให้พัน เหมือนวิดีโอนี้จะยาวเกินไปละดูสิเนี่ยจนวงจะปีบแล้วยัง เสียชีวิต โอ้โหเสียชีวิต มามา ระดับผมแล้วไม่ต้องวอร์มมือหรอกครับเล่นเลย <laughs> เหม็นเทพ เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยเกียบเกียบวันนี้เฮ้ยปิ้ง สูตรยิงหัวแบบดั้งเดิม เกมที่ ดันมาแล้วครับเกมที่สี่เป้ง เป้ง อืม เชิญตึงอยู่นะ โอ้ยอุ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 ้ยวิ่งหันหลังโคตรเสียวเลยอุ้ย กระโดดเป้งไม่โดนกระโดดซับเป้งอ้าวตั้งกันเลยก็แล้วกันเดี๋ยวเสียฟอร์ม มาครับ ถัดมาแล้วครับจังหวะนี้ ปืนปิ้วปิ้ว เอาอีเซิร์ตดีกว่า อีเซิร์ตมันชัวร์กว่าปืนปิ้วปิ้วอ่ะนะ ไม่อีก เป้ง กลางหน้าเป้ง ล้วงล้วงเป็นเลยครับ น้องชาย เอาไงอย่างวันนี้มาละ ดัน ดันกันไปเลยกำลังห้าว ยังไม่เห็นตัวนั่นไงตัวปึ๊บ เป้งเอาโอ้โห ยิงไม่ตาย ยิงกันนานมาก อ้าววงบีบไปอีก วงจนจะบีบวงสุดท้ายแล้ว ไหนวะ อยู่เนี่ย น่าจะใช่ ใช่จริงด้วย เป้ง อีเสิร์ตชัวร์กว่า เฮ้ยก็ได้ กดไม่โดนตัววิ่ง จังหวะนี้เป้ง นะ ไม่ค่อยพูดเท่าไหร่ครับวันนี้ ตึงนะ เล่นตึงอยู่เนี่ย เฮ้ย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  เป้ง เฮ้ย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 อ่า เออเออแล้วทีนี้ครับโอ้ยเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เออนะครับจังหวะนี้ชักลูกซองออกมาตี ก็ยังยิง ไม่ได้ไปเองนี่ไงอัดตกอัด ตายเลย <laughs> วิ่งหนีไม่ทัน ครับจังหวะนี้ก็ปืนอีเซิร์ต ลูกซอง นี่ เอา จบเลย จบแล้วครับจบแล้วครับ จบแล้วครับเออ คือลืมซื้อไอวอลครับทีนี้เออจบเลยไหม จบดีครับลืมซื้อไอวอลเนาะ วิ่งไปอาจจะโดนสวน ทีเดียวเป้งตายก็ได้นะครับ โอ้ซื้อปืนลืมดูตังว่าพอซื้อไอวอลหรือเปล่า จังหวะนี้ยืนแรกเลยก็แล้วกัน กับการเต้นรอเป้งอ้าวโดนเม็ดเดียวล่วงเลย อ่า เป้ง เฮ้ย ยิงไม่ทันอีกแล้วครับผมตายโอ้จะแพ้แล้วนะเนี่ย ตึงอยู่นะครับเนี่ยตึงอยู่ เห็นไหมผมจะแพ้ลูกซองแล้ว ผมยิงลูกซองไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่ แต่ว่าปืนลูดนะไว้ใจได้แต่ว่าหนึ่งหนึ่งเนี่ยไม่เอาครับปืนลูดมันไม่ก๊อต ยิงกันนานเหลือเกินก็จะโดน พันยาได้ไหมเนี่ย โอ้โหไม่ให้พันละจังหวะนี้วิ่งหนี วิ่ง วิ่งหนีไม่ทันอีกแล้ว ด่านเก่าครับเป๊ะๆเลยด่านเก่า มุมเดิมตรงเดิมเป๊ะๆครับผมจังหวะนี้ ผมจะเน้นวางเป้าละผมจะไม่ใช้เป้ากระตุก เน้นวางเป้าเลย เป้งนี่ล่วง ครับ โคตรอภิมหาตึงนะครับมันก็ตึงอยู่ ตึงอยู่นะครับเนี่ย เฮ้ย โอ้โหปืนปิ้วปิ้ว ยิงหัว จบเลย ไม่ตึงอยู่นะครับผมเพี้ยนผมแต่ละคนนะคือมีแต่คนตึงๆทั้งนั้นแหละครับเออ ครับผมได้ก็มา ห้านะครับ ห้าต่อหก